สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ สบายๆนะครับ ได้นำ พระถ้ำเสือตุ๊กตาเล็กนะครับ เป็นพระที่มีอายุมากถึง 1,300 ปีนะครับ เป็นพระที่ สร้างตั้งแต่สมัยปี พุทธศักราช 2220 นะครับ ถ้านับถึงปัจจุบันนี้ก็ มีอายุถึง 1,300 ปี นะครับ แล้วก็มีพุทธคุณด้านมหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นิรันตรายตลอดกาลนะครับ ปกติแล้วเราจะเจอพระ ถ้ำเสือตุ๊กตาเล็กเนี้ย ที่ถ้ำเขาสลักนะครับ ถ้ำเสือ ถ้ำเขานกเจาะถ้ำเขากระจิว ถ้ำเขาหนองกุฏิถ้ำเขากำแพง แล้วก็ถ้ำเขาวัดบัวหลวง สุพรรณบุรีนะครับ ส่วนมากจะเป็นเนื้อแห้งนะครับเป็นเนื้อดิน เป็นเนื้อดินถ้ำดินภูเขานะครับท่าน พระฤาษีเป็นผู้สร้างนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีทั้ง เนื้อที่คลุกเคล้าด้วย แร่เหล็กเหล็กไหลไพดำเหล็กน้ำพี มีแน่นอนนะครับ เป็นพิมพ์ ตุ๊กตาเล็กนะครับบาง ครั้งเราก็มองเป็นพระพุทธศิลปะแบบทวารวดีนะครับ เพราะว่าคิ้วดกตาโตจมูกบานริมฝีปากหนาเห็นไหมครับ ลักษณะของท่านก็นั่ง เรียกว่าปางมารวิชัยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย มีทั้งเนื้อหยาบและเนื้อละเอียดนะครับเนื้อหยาบเนื้อละเอียด มีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์ต้อพิมพ์จิ๋วนะครับ แต่องค์นี้เป็นพิมพ์ ตุ๊กตาเล็กนะครับ เพื่อนๆถ้าเราสังเกตดูนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับ พระถ้ำเสือเนี่ย จะเป็นดินภูเขาดินในถ้ำมักจะมีขี้ค้างคาวนะครับ เราเห็นพระที่มีเนื้อหยาบบางองค์เนี่ยเราจะเห็นเม็ดดำเล็กๆจุดนั่นคือขี้ค้างคาวอยู่นะครับครูบาอาจารย์ท่านบอกนั่นคือศิลปะแห่งความงามของพระแท้นะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับเป็นเนื้อละหยาบนะครับนี่เนื้อหยาบเราเห็นเนี่ยก้อนหินแล้วก็แร่ภูเขา เรามักจะเรียกว่า เหล็กไหลเพดำเหล็กน้ำพีหรือว่า เรียกว่าเพชรหน้าทั่งนะครับเพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ เพื่อนๆเป็นไงครับนี่คือเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับนี่หรือว่าเม็ดหินนะครับ ที่แก้มท่านนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ของแท้ดูง่ายนะครับ เราดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังท่านเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นลักษณะ เหมือนเป็นเม็ดดำๆเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เม็ดดำๆครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกดังได้กล่าวมาว่าเป็นขี้ค้างคาวนะครับเป็นขี้ค้างคาวที่เขาเกาะอยู่ในถ้ำนะครับ แต่ แล้วก็ นำมานะครับนำ มาหมักนะครับ ด้วยยางไม้ แล้วก็ก่อรูปเป็นองค์พระนะครับ เราดูเหมือนไข่ผ่าซีกนะครับเพื่อนๆดูลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราดูเอาหัวลงอย่างเงี้ยเป็นเหมือนเขี้ยวเสือนะครับ เพราะ เจอในถ้ำนะครับวัดเขาถ้ำเสือนะครับ ก็มีหลายกรุนะครับหลายถ้ำดังได้กล่าวมาข้างต้นนะครับเพื่อนๆ แต่องค์นี้ ครูบาอาจารย์ท่านบอกนี้เป็นพระแท้นะครับ เพื่อนๆดูด้วยตาก็รู้แล้วนะครับพระแท้พระ เลียนแบบนี้ดูง่ายนะครับ อย่างองค์นี้เป็นพระแท้นะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อหยาบนะครับ แล้วก็มีมวลสารที่เป็นเม็ดเหล็กไหลเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กน้ำพีอยู่ด้วย นะครับ พุทธคุณมหาอุด คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัย ปางมารวิชัยพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ แล้วเราก็ รู้ว่าอายุของท่านนะครับ อายุของพระองค์นี้ 1,300 ปีก็ถือว่าเยอะนะครับเพื่อนๆเยอะมากทีเดียว ถ้านับตามอายุนี้ก็อายุก็เท่าๆกับ พระรอดเลยทีเดียว เห็นไหมครับเพื่อนๆมันเป็นพุทธศิลปะที่งามแต่ดั้งเดิมนะครับ ตำนานก็บอกว่าฤาษีนะครับเป็นคนสร้างนะครับฤาษีเป็นคนสร้างนะครับเพื่อนๆก็มีอยู่หลายถ้ำนะครับที่เขาเจอพระถ้ำเสือนะครับก็มีวัดเขาถ้ำเสือนี่นะครับวัดเขาสลัก วัดเขา ถ้ำพระวัดเขาถ้ำเจาะ วัดเขากระจิว วัดหนองกุฏิ วัดเขากำแพง วัดเขาหนองวังหลวงนะครับ สิ่งเหล่านี้ อาจจะเจอในยุคนั้นนะครับท่านสร้างออกจากวัดเขาถ้ำเสือนี่แล้วก็ไปบรรจุไว้หลายที่เพราะสมัยก่อนรับรุ่ม ภาคกลางนั้น ท่านจะเชื่อในความ มหาอุดแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ ผู้คนในสมัยเมื่อ 1,300 ปีก่อนนู้น ราบลุ่มแถวภาคกลางอุดมสมบูรณ์ นะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าว ผู้คนก็ฝักใฝ่ในธรรม สร้างวัดกันดังหลายวัดดังได้กล่าวมานะครับ แล้วฤาษีผู้ปฏิบัติตนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านก็สร้าง พระ เนื้อดิน ขึ้นมานะครับนี่เป็นพระเนื้อดิน แล้วก็ผสมด้วยมวลสารแร่ธาตุยางไม้ เราจึงดูพระเนี้ยเนื้อนี่หนึกนุ่มนะครับเพื่อนๆเนื้อพระองค์เนี้ย เนื้อพระนี่หนึกนุ่มนะครับ แล้วเป็นเรื่องที่แปลกนะครับเพื่อนๆองค์เนี้ย ถ้าเรา ดูดแม่เหล็กนะครับเราเอาแม่เหล็กมาดูดนี่วิ่งใส่เลยนะครับเพื่อนๆองค์เนี้ย เพื่อนๆดูนั่นแสดงว่า ท่านต้อง มีแร่เหล็กมีเหล็กไหลไผ่ดำแน่นอนนะครับ นี่เรายังเห็นเป็นรอยนิ้วมือนะครับ รอยนิ้วมือ พระฤาษีผู้ที่เป็นคนสร้างนะครับยังติดอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ย พระฤาษีที่เป็นคนสร้างยังติดอยู่เรายังเห็นเนื้อดินเผานะครับ แน่นมากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราดูด้านข้างนี่สวยงามนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ย การสร้างพระนี่ก็ได้รูปแบบวัฒนธรรมคติความเชื่อมาทางพราหมณ์อินดูเรียกว่าสมัยทวารวดีนะครับ เวลาสร้างพระก็เราจะเห็นว่าคิ้วนะครับ เห็นไหมครับนี่คิ้วดกนะครับคิ้วดกตาโตจมูกบานริมฝีปากหนาเห็นไหมครับนี่ ปางมารวิชัย พิมพ์ตุ๊กตาเล็กเพื่อนๆดูสิครับ คลาสสิกมากนะครับเรายังเห็นเม็ดดำเม็ดดำคือเข้าใจว่าจะเป็นมูลนะครับเป็นมูลค้างคาวขี้ค้างคาวนั่นเองครับ เรายังเห็นเป็นคราบ ไข คราบพระเก่ายังติดอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ ยังติดอยู่ในองค์พระ ดูแล้วงามดูแล้วคลาสสิก ดูแล้วสวยเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆองค์นี้ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย เห็นไหมครับ สวยมากนะครับนี่ ดูด้านล่างเราเห็นเป็นนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆเม็ดพระธาตุที่เราเรียกนะครับหรือบางทีเราก็เรียกเป็นเม็ดหินเป็นก้อนหินหินภูเขาแหละครับเพื่อนๆ แต่พ่อใหญ่มหานี้ นิยมเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับ เพราะดูแล้วนี่มันคลาสสิกมากนะครับ เพื่อนๆดูสิครับ สวยงาม สวยงามเลยทีเดียวนะครับเนี่ย คลาสสิกมากนะครับ งดงามไร้ที่ตินะครับ งดงามมากนะครับเพื่อนๆดูยังไงก็สวยงามดูยังไงก็ สร้างความ อิ่มเอมใจให้กับ ผู้ที่ได้ครอบครองผู้ที่ได้พบเห็นนะครับ คือพระแท้เนี่ย แท้ที่องค์พระนะครับเพื่อนๆนี่ เรียกว่า พระถ้ำเสือนะครับ พระถ้ำเสือ พิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับ พุทธคุณ มหาอุด แคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับเพื่อนๆอายุ 1,300 ปี นะครับ สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2220 นะครับเพื่อนๆนานมากแล้วนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับเนื้อดินเผา ขออนุญาตสัมผัสท่านด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับเพื่อนๆท่านมีพุทธคุณตั้งได้เก่ามามีแร่เหล็กด้วย ดังนั้นถ้าเรามาเจอ แม่เหล็กแรงสูงท่านจะเป็นยังไงนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ ท่านตั้งไม่ค่อยอยู่นะครับ เราศึกษาตามตำรานะครับเพื่อนๆศึกษาตามตำราเวลาเราเก็บสะสมเราก็จะสะสมด้วยความสบายใจนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ดูอีกรอบนะครับ เราศึกษามายังไงแล้วก็สะสมตามนั้นนะครับเพื่อนๆเราจะได้สบายใจนะครับ ดูอีกรอบนะครับ เราจะได้ รู้เราจะได้เห็นนะครับ แล้วเราก็จะได้สะสมกับสิ่งที่เราได้ศึกษามานะครับเพื่อนๆ ท่านวางไม่ค่อยอยู่นะครับ เรา ก็หามุมที่ดีที่สุดแล้วครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ท่านติดนะครับนี่ ดูอีกรอบนะครับ เราจะได้เมื่อเราเห็นกับตาเราก็จะได้รู้นะครับ เป็นการศึกษาจากองค์จริงนะครับ ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆ ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ติดแม่เหล็กนะครับดูรอบที่3นะครับ เราดูรอบที่3นะครับ ดูแล้วเราก็พิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ ดูสวยงามนะครับเป็นพระถ้ำเสือนะครับ พระถ้ำเสือ มหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับ พระแท้นี่ดูยังไงก็ดูง่ายนะครับเพื่อนๆ พระแท้เนี่ยดูง่ายนะครับ พระแท้นี่ดูง่าย ดูผิวหยาบนะครับผิวหยาบ เนี่ยมีดำๆมูลค้างคาวติดประปรายนะครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับเม็ดหินภูเขานะครับเนี่ย เม็ดก้อนกรวดนะครับเนี่ย เราก็จะเห็นคราบไข พระเก่าติดทั่วองค์พระเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆแล้วก็มีรอยนิ้วมือของพระฤาษีที่เป็นผู้สร้างนะครับเนี่ย นี่คือก้อนกรวดนะครับเพื่อนๆนี่ ก้อนกรวดที่เราเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับนี่คล้ายกับเม็ดหินอ่อนนะครับติดในองค์พระเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นลักษณะผ่านการเผามา เนื้อแน่นนะครับเนี่ย นี่ก็เป็น ลักษณะ พระที่ผ่านการเผามานะครับ ดูแล้วถ้าดูลงนี้เหมือนเขี้ยวเสือนะครับเพื่อนๆนี่ เหมือนเขี้ยวเสือเลยนะครับทำไมครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่า พระถ้ำเสือนะครับเพราะมีที่มาที่ไปนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ